เอาสวัสดีครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งมันพี่น้องบัดนี้ อ้ายแสนมาเบิ่งมัน หลังจากปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งฝนกะ ตกมาห้ำพอดี พี่น้อง ตกมาห้ำ กำลังเกิดกำลังปง กำลังเกิดกำลังปงเลยล่ะกำลังเขียวขี้ดิน อืมกำลังเขียวดินพี่น้อง กำลังเขียวขี้ดิน กำลังเขียว ปงขึ้น ตุบุติปินี่ อันมูนี่ก็สิเอาไป ใส่ไอ้ ขอบขอบแก่ๆมันอันใดมันบ่เกิด ฝนตกมากก็ซุ่มพอดีพี่น้องโอ้ย มันก็ได้ เกิดขึ้นกะ บ่ทันได้เกิดเบิดพี่น้อง เกิด เออเออโอ้ยแล้วสิล่ม เกิดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง หัวแต่ได้อาทิตย์เดียวเนาะพี่น้องใครอยู่มันปงขึ้นได้ซ้ำนี่นี่นี่ อืม ปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง ก็เกิดเร็วอยู่ดอกแต่ว่ามันกัน บ่ทันได้เกิดเบิดเนาะ ไฟทางปุ่นก็บ่ทันได้เกิดอยู่ ไฟนี่เกิด ก็กำลังปง ปลูกไปแล้วก็เลาะเบิ่ง ผลผลิตแหละพี่น้อง มันเกิดบ่ มันบ่เกิดก็จะได้หา ลำมาสาม ลำนี่คืออันนั่นแท้ โอ้ย ลำมันก็หายากยาก ปีนี้ก็ได้ มันเกิดให้จังซี่ก็ปงจังซี่ก็ไคแน่อยู่เนาะ นี่กำลังปง ตาขึ้น นี่กำลังเกิด เลาะเบิ่ง มองมันไหนมันแห้งมันนั่นก็ซ่อมแซมแล้วเนาะพี่น้อง มองไหนมาเกิดก็ได้ เลาะเบิ่งมัน วันหยุดพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ ชาวไร่ชาวนาเฮา วิถีชาวไร่ชาวนาก็จังซี่ล่ะ ก็กำลังเกิด เกิดอยู่ดอก ฝนตกมาใส่สุ่มแล้วก็คือจั่งสิ เกิดสวนอยู่ดอกตี้เนาะ <laughs> ของเขาเจ้างามแล้วข้างๆกัน เขาเจ้าปลูกก่อน เอา เลาะเบิ่งมันปลูกใหม่ครับที่มีก็ได้พี่น้อง ฝากพี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์อ้ายแสน ชาแนลเด้อครับเด้อเอาที่นี่อ้ายแสนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ